สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งนะคะ เอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้ว อันนี้เป็น energy ของคลิปราศีต่อมาเป็นราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์ธนู ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับธนูมาดูคลิปนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ไว้กันตรงนี้เหมือนเดิมเลย ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์สวยๆ ถูกๆ ราคาแบบหายากมาก แล้วก็แต่งของให้ฉ่ำๆนะคะ แล้วก็รวมถึงการดูดวงส่วนตัวที่ราคาเริ่มต้นที่ 199 แล้วก็โปรหลักทั้งเซตเริ่มต้นที่ 399 เท่านั้นคือหายากมากๆเพราะไข่มีไพ่ที่เป็นไพ่แบบไพ่ที่เขาไม่แบบว่าเปิดให้กันแถมในโปรด้วย ฉะนั้น ถ้าใครที่ต้องการจะดูหรือเช็คไพ่อะไรแบบเนี้ยมาจองคิว เพราะว่าการดูไพ่แบบไข่สนุกค่ะ <laughs> นะ ทีนี้ไม่เสียเวลานะ มาดูกันเหมือนเดิมลืมบอกใครที่ต้องการแบบว่าจะจองคิวไม่ว่าจะเป็นดูดวงหรือสั่งวอลเปเปอร์นะคะ ขอความกรุณาว่าผู้ที่แอดมาขอคนที่พร้อมและจริงจังจริง ๆ คือ พร้อมอยากจองโปรไหนอะไรไงก็ว่าไปแล้วค่อยแอดมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของบางทีคนที่แอดมาแล้วไม่ได้จริงจังหรือไม่พร้อมอะไรเงี้ยใครจะต้องบล็อกออก แล้วก็เพราะว่าต้องเคลียร์พื้นที่ให้กับคนอื่นๆที่เขาแอดมาในแต่ละวันทุกๆวันอะไรเงี้ยเพราะมันมีบางคนแอดมาไม่ติดนะคะโอเคทีนี้มาดูพลังงานกันนะว่า energy ตรงนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ ของราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์ธนูนะคะรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์ธนูพลังงานเป็นอย่างไร ขอดูหน่อยความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์ธนูพลังงานเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อยสิให้มี codependency express your love มีพลังงานที่เขาเรียกว่า energy ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่ธนูบางท่านเนี่ย อาจจะมีกุ้งกิ้ง หรือมันแค่แบบว่า กุ้งกิ้ง เข้าใจคำว่ากุ้งกิ้งไหมคือ express your love เนี่ยมันหมายถึงใครบางคนตรงนี้ที่คุณอยากจะแสดงออกในความรักกับใครมากๆ หรือใครเขาเรียกว่าธนูบางท่านมีโมเมนต์ที่ใครบางคนมีใครในชีวิตที่เหมือนแบบว่า อยากจะเข้ามาหรือคุณอยากจะเข้าไปแบบว่ามีโมเมนต์ได้แบบแสดงออกในความรักกุงกิงมุงมิงกับใครมันเป็นไพ่ romantic gesture express feeling express love อะไรแบบนี้แบบปลดปล่อยความรู้สึกแสดงออกในความรักนะคะ มันมีพลังงานของธนูบางท่านที่คุณสามารถมีโมเมนต์ที่ทำแบบนี้ได้หรืออีกในหนึ่งคือเป็นธนูที่แบบว่าคุณต้องการอยากจะทำแบบนี้กับใครบางคนโดยเฉพาะพวกคนที่แบบว่า ถ้ามีคนรักกันนั่นแหละ ก็มันอยากแสดงออกความรักกันอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวกคนคุยพลังงานแบบนี้มันเป็น energy หมายให้กับว่า มันเป็น feeling ที่ อยากจะลุยได้ อยากจะเหมือนคล้ายๆกับถ้ายิ่งเป็นคนคุยเนี่ย พลังงานแบบนี้มันหมายถึงหมายให้กับว่า บางครั้งคนเราคนคุยอ่ะมันจะมีเหมือนคล้ายๆกับจังหวะหรือกำแพงบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ยจุดเนี้ยทำแบบนี้ได้นะ แต่จุดนี้ยังทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นแค่คนคุยอะไรแบบนี้เป็นต้น มันก็เลยมีพลังงานที่มี energy แบบนี้อยู่ในตรงนี้ พลังงานมี energy codependency ด้วยนะคะ คือธนูบางท่านตอนนี้คุณอาจจะรู้สึก codependence กับใครเป็นพิเศษ เขาเรียกว่าใครบางคนที่เป็นธนูที่มีใครอยู่ในใจที่ฝังอยู่ในใจที่ผูกติดอยู่ในใจที่ผูกมัดผูกพันอยู่ในใจ ที่ addict อยู่ในใจ หรือถ้าเป็นคู่รักกันเนี่ย ถ้าเป็นคู่รักของธนูบางท่านกับคู่บางคู่ที่เป็นคู่ปกติพลังงานแบบนี้ codependency มันหมายถึงว่าเธอกับฉันเหมือนคล้ายๆกับเราแบบ เรา codependence คือเราแบบ เราไปไหน เธอก็อยากไปด้วย เธอไปไหนเราก็อยากไปด้วย เธอทำอะไรเราก็อยากทำด้วย อะไรคือนี่คือพลังงาน codependency ของคู่รักบางท่าน เออ จริง ๆ แล้ว codependency มันสามารถเป็นพลังงานที่ดูแบบ ก็โอเคนะ ในพลังงานของคู่รักที่มันดีอะนะ เออ เพราะว่าบางครั้งคนเราอะคนบางคนจะมีสถานที่อย่างเช่นแบบ พอมีแฟนมีคนรักมีสามีภรรยามีอะไรก็ตาม ที่มันรักกันดีอะมันจะมีความแบบบางทีบางคนคลั่งรัก บางทีแบบติดแฟนบางทีติดสามีติดภรรยาอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป เออนะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูพลังงานของไพ่ Oracle ที่ไข่มีให้ในวันนี้ของเซตที่เป็นเดือนสิงหาหน่อย ขอดูพลังงานของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ your person ของชาวธนู ไพ่นี้ต้องการจะออกมา อือฮึพลังงานตรงเนี้ยมันมี energy อย่างที่บอกคือมันมีทั้งพลังงานที่มันเป็นคนที่รู้สึกผูกพันผูกมัดอยู่ในใจกับใครอยู่ตรงนี้ได้ด้วย เพราะมันมีไพ่ codependency แล้วมันก็มีพลังงานธนูบางท่านตรงนี้ที่แบบว่า อยากจะสามารถที่จะ express love กับใครได้ บางคนอาจจะมีโมเมนต์ที่ทำได้ แต่บางคนอาจจะมีโมเมนต์ที่แบบยังทำไม่ได้แล้วรอคอยสิ่งเหล่านี้ไพ่มีพลังงาน I lost myself for a little while คือพลังงานตรงนี้เนี่ย energy ไพ่นี้อยากออกมา มันอาจจะเป็นธนูบางท่านที่รู้สึก lost หมายถึงว่าสูญเสียความเป็นตัวเองหรือเหมือนแค่กับว่าบางทีความรักทำให้สูญเสียหรือหลงทางนิดนึงสำหรับธนูบางท่าน หรืออาจจะเป็นคนของธนูบางท่านในคลิปนี้ ที่พวกเขามีพลังงานที่รู้สึกแบบนี้ได้เช่นเดียวกันพลังงานเป็น vice versa ได้นะคะ Lost myself สูญเสียความเป็นตัวเองไป รู้สึกบางทีสถานการณ์ของความรักบางทีทำให้บางคนเหมือนแบบเสียหลักหรือแบบเหมือนขาดความเป็นตัวเองไป หรือบางทีใครบางคนทำให้คนคนหนึ่งขาดความเป็นตัวเองไป หรือสูญเสียความเป็นตัวเองอะไรแบบนี้ได้ด้วย พลังงานเนี่ยให้มันมี energy ที่เป็นพวก <laughs> มันมีพลังงานของคู่รักบางคู่ที่แบบว่าธนูกับใครบางคนอาจจะต้องปล่อยกันไปธนูกับใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆว่าอยากให้อีกคนนึงให้อภัยอีกคนนึงคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเธอคนนั้นจะให้อภัยฉันได้นะฉันอยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง นี่เดี๋ยวมาดูพลังงานของไพ่ตรงนี้หน่อย พลังงานความรัก ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์ธนู ช่วงเดือนสิงหาคมนะคะพลังงานความรักของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์ธนู คลิปเดือนสิงหาคมพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์ธนูพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์ธนู พลังงานของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์ธนูพลังงานเป็นอย่างไร นั่นไง พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์ธนู พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์ธนูนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์ธนู พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์ธนู เด็กถือเหรียญเจ็ดถ้วยควีนเหรียญสามไม้เท้าเจ็ดดาบพลังงานแบบนี้ มันมีคนที่อยากเจอใครบางคนในคลิปนี้มากๆคือพวกคุณอยากเจอใครบางคนมากๆหรืออีกในหนึ่งคือมีใครบางคนตรงนี้ที่เหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นความปรารถนาที่อยากจะเจอใครบางคนมากๆที่ได้แต่มองมาอยู่ในจุดของตัวเอง โดยเฉพาะไพ่ในกองไพ่ที่มีพลังงาน energy เด็กถือเหรียญด้วย แล้วคุณมีพลังงานที่เป็นไพ่ของควีนเหรียญด้วย และที่สำคัญไพ่ของคุณมีพลังงานที่มี energy สามไม้เท้าด้วย ในใต้ไพ่ต่อมาของหลังจาก5ใบตรงนี้ นี่พลังงานตรงนี้ค่ะไพ่ Hierophant คือต้องบอกว่า energy ของบางท่านเนี่ยธนูบางท่านคุณอยากมีความรักที่แบบ จริงจังอยากมีรักที่ long term อยากมีรักที่รู้สึกว่า mature รักแบบที่ โตๆกันแล้วอะคือแบบนึกออกปะคือแบบอยากมีรักที่เหมือนรู้สึกว่าเราก็ mature กับคนคนนั้นแล้วคนคนนั้นก็เหมือนแบบ mature คือมีความแบบวุฒิภาวะในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักความพร้อมความมั่นคงความลงตัวทุกอย่างคือ มันมีพลังงานของธนูที่ต้องการหรือมีความรู้สึกหรือมีความคิด หรือมีในเรื่องของ expectation ความคาดหวังความปรารถนาอะไรแบบนี้แล้วก็พลังงานเนี้ยมันมีคู่บางคู่ตรงนี้มันมีใครบางคนตรงนี้ในคลิปเนี้ย พวกคุณหรือพวกเขาเหล่านั้นมีพลังงานของการที่ อยากจะเขาเรียกว่า อยากจะมีโอกาสที่ให้ใครบางคนให้อภัยอีกคนหนึ่งได้ เออ โดยเฉพาะคู่ที่มีพลังงานแบบนี้ คู่ที่มีความรู้สึกของการ lost lost ในเรื่องของเขาเรียกว่าสูญเสียความเป็นตัวเอง สูญเสียความรู้สึกที่มีกับใคร หรือเสียหลักในเรื่องของความรัก มีในเรื่องของการที่อาจจะต้องมีการ walk away walk away เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของบางคู่ มันมีในเรื่องของการที่ใครบางคนอยากจะให้อีกคนหนึ่งให้อภัย โดยเฉพาะใครที่ทำผิดกับอีกคนหนึ่งนะคะ ให้พลังงานตรงนี้นะคะ มันมีธนูบางท่านที่สามารถดีลกับชาวพฤษภอยู่ตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็มีพลังงาน The Emperor ตรงนี้เป็นไพ่ใหญ่ด้วย เป็นไพ่เมษ มีพฤษภกับเมษอยู่ตรงนี้ ธนูบางท่านอาจจะดีลกับชาวธาตุดิน ธนูบางท่านอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟได้ ดีลกับชาวธาตุน้ำก็ได้สำหรับบางท่าน กรกฎพิจิกมีนกับธนูอะไรแบบนี้ แล้วก็พลังงานตรงนี้นะ คือจริงๆแล้วเนี่ย มันมีคนที่บางท่านอาจจะเป็นธนูที่แบบว่าคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเขาเรียกว่า สายที่เป็นเครื่องแบบ สายที่ทำงานในอาชีพที่มันมั่นคง หรืออะไรก็ตามที่แบบว่า มันมีในเรื่องขององค์กรที่มันมั่นคง แล้วก็มีในเรื่องของบางคนเนี่ยอาจจะไปถึงขั้นที่แบบว่า สายที่เป็นอาชีพที่หลายคนรู้จักกันอยู่ทั่วไปในทั่วโลกนี้อยู่แล้ว คือไม่ว่าจะเป็นสายเครื่องแบบแบบทหารตำรวจ สายที่เป็นเขาเรียกว่าข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรอะไรที่มันเป็นแบบมีความมั่นคงอะไรแบบอยู่ตรงนี้ได้ด้วย กับสองคือพวกคุณอาจจะเป็นแบบนั้น หรือพวกคุณดีลกับใครที่เป็นพลังงานที่มีความเกี่ยวข้องในลักษณะแบบนี้ได้ แล้วก็มีลักษณะของบางคนที่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นคือจะเป็นลักษณะของพวกคนที่แบบเป็นลักษณะของ self employed หรือ business อะไรแบบนี้ได้ด้วย หรือมีใครบางคนตรงนี้ที่ธนูบางท่านคุณอาจจะมีในเรื่องของสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบสามารถบริหารจัดการหรือเอาอยู่กับในสิ่งที่คุณทำได้ หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพลังงานธนูบางท่านที่คุณดีลกับใครที่เขาค่อนข้างจะมีโปรไฟล์หรือในเรื่องของชีวิตไลฟ์สไตล์หรือการจัดการหรือการความสามารถหรือการแบบเก่งในเรื่องของงานหรือในสิ่งที่พวกเขาทำหรือพวกสิ่งในสิ่งที่พวกเขาเกี่ยวข้องอ่ะมีพลังงานที่ดีอยู่ตรงนี้ พลังงานตรงนี้นะคะไข่มีความรู้สึกว่า energy ตรงนี้ใครบางคนอาจจะต้องดีลกับใครที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าการกระทำคำพูดหรืออีโก้ มีอะไรบางอย่างที่บางทีบางคนอ่ะ คือผู้ชายผู้หญิงบางคนอาจจะชอบให้คนอื่นๆ แบบ compliment ตัวเอง ชื่นชมตัวเอง แต่เหมือนคล้ายๆกับว่าไม่ชอบที่จะ admit หรือยอมรับกับการกระทำผิดหรือความผิด หรือคำพูดหรือสิ่งที่ผิดๆอะไรแบบนี้ พลังงานมีลักษณะแบบนี้ด้วยสองเหรียญเป็นใบเล็กเหมือนกันกับแปดถ้วย แล้วก็มีไพ่ใบเล็กอีกใบหนึ่งเป็นหกไม้เท้า ไพ่เป็นพลังงานที่มีชัยชนะอยู่ตรงนี้แฝงอยู่ใบหนึ่ง พลังงานของ energy ของเขาเรียกว่า บางคนตรงนี้อาจจะต้องอยู่ในจุดที่หมายแบบว่า ในความรักในปัจจุบันคือไม่ว่าธนูบางท่านจะดีลกับใครหรือไม่ดีลกับใครหรือจะเป็นไงก็ตามคือ บางคนอาจจะต้องอยู่ในจุดที่หมายให้แบบว่า เข้าใจแล้วก็ต้องเหมือนคล้ายๆกับปล่อยวางหรือปลงกับในเรื่องของความรักว่า เออถึงวันหนึ่งมันก็สามารถที่จะมีชัยชนะหรือสำเร็จได้ในเวลาที่มันใช่ ถ้าจังหวะของคนที่มันไม่ใช่ บางทีมันก็อาจจะต้องเหมือนให้กับว่าโอเค ปล่อยกันไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะสำหรับบางคู่นะ Energy ตรงนี้มีพลังงานของบางคู่ที่อยากให้อีกคนหนึ่งให้อภัยกันและมันก็มีบางท่านที่เหมือนกับว่าคิดหรือมีความรู้สึกบางอย่างที่แบบ อยากจะสามารถมีโอกาสที่แบบว่า second chance หรืออยากจะสามารถที่จะมีโอกาสที่ ถ้ามีการให้อภัยหรือเข้าใจกันสำหรับบางคู่ตรงนี้ ถ้ามีการสื่อสารหรือพูดคุยกันที่ดี หรือถ้ามีการที่แบบว่า make a deal make a deal ทำข้อตกลงหรือความเข้าใจที่มันดีกว่านี้ มันยังมีใครบางคนที่อยากจะเจอกันแล้วก็อยากจะสามารถที่จะมีโอกาสที่ดีในความสัมพันธ์ แล้วก็ใครบางคนนี้ต้องการแบบคาดหวังในความสัมพันธ์ที่ให้มัน success และประสบความสำเร็จในแบบที่เราจริงจังกับใครได้ หรือมีใครมาจริงจังมา long term มามี commitment กับเราได้อยู่ตรงนี้ พลังงานของธนูบางท่านตรงนี้โดยเฉพาะธนูที่ยังขาดขาดในเรื่องของความรักเนี่ย คุณต้องการรักที่แบบเป็นรักที่ long term หรือจริงจังมาก ๆ นะคะอ่ะโอเค อันนี้เป็นพลังงานของ energy คลิปธนูตรงนี้คร่าวๆ เดี๋ยวมาดูพลังงานราศีอื่นให้ต่อ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปอร์ทำมาที่ไลน์ของใคร KHZ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ